สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้จะไปฟัง ธรรมะกับ พระอาจารย์ทิพยพรหมครับ แล้วก็หลวงลุง ศีลเตโชนะครับ พระอาจารย์ทิพยพรหมก็บอกว่า ปืนใหญ่จะลงระเบิดจะดังก็อย่าไปกลัวนะครับ แล้วก็ พร้อมสละชีพได้นะครับ อยู่เพื่อชาวบ้านนะครับ ลองไปฟังกันดูครับ
กินข้าวชาวบ้าน ต้องทำงานเพื่อพระพุทธศาสนา อย่าเป็นนักปฏิบัติธรรม ที่มองดูความหายนะของพระพุทธศาสนา แบบไม่รู้ร้อนรู้หนาว อย่าเป็นนักปฏิบัติธรรม ที่มองดูความหายนะของพระพุทธศาสนา แบบไม่รู้ร้อนรู้หนาว อย่างนั้น ถือว่า ปฏิบัติธรรมไม่ถูกวิธีอย่างแน่นอน นักปฏิบัติธรรม ผู้ที่หวังพระนิพพาน จะต้องไม่หวั่นไหวต่อความตาย ไม่ว่าจะเป็นเพศฆราวาสคฤหัสถ์หรือจะเป็นเพศของบรรพชิตนักบวช จะต้องไม่หวั่นไหวต่อความตาย พระอริยะบุคคล ที่ หวังจะไปพระนิพพาน จะต้องอยู่เคียงบ่าเคียงไหล อยู่เป็นเนื้อนาบุญ ให้กับชาวบ้าน อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน ไม่ว่าเสียงปืนจะดัง ระเบิดจะลง ท่านก็ไม่หวั่นไหว พุทธองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจน เหตุเกิดที่ไหน ให้แก้ที่นั่น แก้ด้วยสติและปัญญาของท่าน นำพาชาวบ้าน ไปสู่จุดหมาย ที่ถูกต้อง ตามพุทธประสงค์ของพุทธองค์ มีนักปฏิบัติธรรมหรือพระภิกษุสงฆ์ บางจำพวก ได้พูดว่า สถานที่สงคราม สถานที่เกิดโจรภัย ไม่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม อย่างนั้น ถือว่าเป็นการแถเพื่อเอาตัวรอด อย่าไปสนับสนุนกันเลย พุทธองค์ บอกว่าเหตุเกิดที่ไหนให้แก้ที่นั่น อย่าเป็นนักปฏิบัติธรรมที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ อย่าหลอกตัวเอง อย่าหลอกคนอื่น ขอเจริญ ธรรม
นี่เป็นตัวอย่างของการ กล่าวตู่พระพุทธเจ้านะ คือ การเอาคำพูดตัวเองนี่ไปใส่ในปากพระพุทธเจ้าแล้วบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้สั่งอย่างนี้สอนอย่างนี้ ซึ่งไม่ปรากฏหลักฐานใดๆเลยว่าพระพุทธเจ้าได้สอนอย่างนี้
ทนายเขาบอกว่าอาจารย์สอนผิดเรื่องไม่ให้ใส่บาตรพระไม่ดีค่ะกูไม่สอนผิดกูสอนถูกพระพุทธเจ้าสั่ง ใครจะมาเถียงกูล่ะไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใส่บาตรพระไม่ดีนะไปเอามาจากไหนพระพุทธเจ้าเป็นคนสอนเองพระไม่ดีพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าใส่บาตรอย่าสนับสนุนส่งเสริม ในพระไตรปิฎกมีไปหาเปิดดูสิ
เราไปดูได้เลยนะ ไปค้นหาดูลุงลุงก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันไม่มี พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสอย่างนี้ ไม่มีหลักฐานใดๆเลยที่บอกว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ตรัสอย่างนี้ไม่มีในคัมภีร์เล่มไหนทั้งสิ้น นะหน้าไหนก็ไม่มีนะคัมภีร์เล่มไหนก็ไม่มี นะเพราะฉะนั้น <coughs> เนี่ยคือการกล่าวตู่พระพระพุทธเจ้าอย่างชัดเจนนะอย่างชัดเจนใช้คำว่าชัดเจนเลย นะพระพุทธเจ้าสั่งไว้ที่ไหนสอนไว้ที่ไหนหน้าไหน เล่มไหน ไม่มี นะเพราะฉะนั้นต้องแก้ไขด้วยนะต้องแก้ไขด้วยเมื่อ เป็นการกล่าวตู่อย่างนี้อันตรายแล้วเราไม่รู้รู้ได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกล่าวตู่ไว้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบไง เข้าไปตรวจสอบไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบอ่านได้ว่าพระพุทธเจ้าบอกงี้พระเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้พระเจ้าพุทธเจ้าบอกงี้บอกไว้ที่ไหนยังไงไม่เคยมีเอามาอ้างอิง ไม่เคยมีเอามาอ้างอิงแล้วมันมี การกล่าวตู่อย่างเงี้ยกี่ครั้งแล้วที่ผ่านมาไม่มีเลย นะ ยังไม่เห็นมีใครเอาออกมาตรวจสอบสักคน นะ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ต้องแก้ไขให้เห็นนะแก้ไขให้เห็นชัดเจนเลยว่าไอ้เสียงเนี้ยคุณกล่าวตู่พระพุทธเจ้าแล้ว ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อพระพุทธศาสนาอย่างมาก หาไม่ต่อไปใครๆจะกล่าวตู่พระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ทำได้หมดสิ พระไตรปิฎกก็ไม่ต้องมีความหมายอะไร นะไม่ต้องมีความหมายก็แค่อ้างว่าพระพุทธเจ้าบอกงี้ นะซึ่ง ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยก็กล่าวกล่าวก็ได้หมดใครอยากจะกล่าวอะไรยังไงก็ได้หมดนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการกล่าวตู่พระพุทธเจ้า
ครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ความรู้และประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ